ฮ่าฮ่าขอโทษทีขอโทษทีเชิญคุยกันต่อได้เลยครับคิดซะว่าผมเป็นอากาศก็พอ <laughs> พูดจาสวานเลี่ยน แต่ตรงคอยังมีรอยจูบของผู้หญิงอื่นอยู่เลยช่างเป็นผู้ชายที่น่าไม่อายจริงๆคุณก็คือชูหยุนสินะครับ ก่อนจะกลับมาผมได้ยินข่าวลือของคุณมามากพอสมควรเลยระหว่างคุณกับหลานๆของผม ก็คนมันดังช่วยไม่ได้นี่ครับผอ.คะช่วยมาดูตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อซินหลานออกจากห้องไปการสนทนาของชายทั้งสองคนก็เริ่มขึ้น แกรีบออกไปจากเมืองจิวหงซะและอย่ากลับมาที่นี่อีกไม่อย่างนั้นฉันจะทำให้แกตายทั้งเป็น ฉันเป็นคนพูดจริงทำจริงหลานๆเป็นผู้หญิงของฉันคนเดียวเท่านั้นจำใส่สมองแกไว้ซะ คุณกำลังขู่ผมอยู่งั้นเหรอ อย่านะครับผมกลัวแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะว่ารู้จักหลานๆแกไม่อยู่ในสายตาของฉันหรอกหล่อก็ไม่เท่าฉันรวยก็ไม่เท่าฉัน เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ฉันแค่พูดประโยคเดียวก็ทำให้ชีวิตคนอย่างแกจบ เจ้าเทียหมิงยังพูดไม่ทันจบประโยคก็ถูกชูหยุนต่อยไปที่หน้า และชูหยุนได้หยิบเชือกขึ้นมานำไปมัดเจ้าเทียหมิงจากด้านหลัง แกคิดจะทำอะไรไม่รู้หรือยังไงว่าฉันเป็นใคร ถ้าหากว่ายังไม่อยากตายก็รีบปล่อยฉันไปซะ เมื่อสิ้นคำพูดชูหยุนก็เตะเจ้าเทียหมิงไปอีกหนึ่งครั้ง อ้อยและยังจัดชุดใหญ่ให้อีกไม่ยั้ง ใครใช้ให้คุณมาขู่ผมล่ะ ผมก็เลยต้องป้องกันตัวเองสักหน่อยเพราะถ้าปล่อยให้คุณจัดการผมก่อนผมก็จะแย่เอาได้นะครับ แกหยุดได้แล้วแกไม่รู้หรือยังไงว่าฉันเป็นลูกใคร พ่อแม่ตัวเองแกยังจำไม่ได้และฉันจะไปรู้ด้วยหรือยังไงล่ะ ชูหยุนพูดพร้อมกับตบหน้าเจ้าเทียนหมิงไปอีกหลายครั้ง ปัง ชูหยุนวันหน้าฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้ วันหน้างั้นเหรอ มันไม่มีวันหน้าหรอก ฉันจะฆ่าแกวันนี้แหละเชื่อหรือเปล่าล่ะ <laughs> อย่า ไปเอาเถอะตอนนี้เรื่องราวมันยังไม่กระจ่างฉันจะปล่อยแกไปก่อนเห็นแกหน้าผอ.แล้วกัน เจ้าเทียนหมิงคิดในใจฉันจะทำให้แกไม่ตายดีเลยคอยดู เกาเหวินเจี้ยนโผล่หัวของแกออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ชูหยุนแกจะลองดีกับฉันใช่ไหม ได้เลย คุณชายเจ้าเกิดอะไรขึ้นครับใครทำอะไรคุณให้ผมส่งคุณไปที่โรงพยาบาลไหมครับรผอ.โรงเรียนซานจงเกาเหวินเจี้ยน เกาเหวินเจี้ยนฉันจำได้ว่าที่ฉันส่งแกมาก็เพื่อให้แกจับตาดูหลานๆไม่ใช่หรือยังไง ใช่ครับ แต่พอฉันกลับมากลับได้ยินข่าวลือว่าหลานหลางกับไอ้คนที่ชื่อชูหยุนแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันฮะ คุณชายเจ้าผมผิดไปแล้ว ข่าวลือพวกนี้มันก็แค่เรื่องที่พวกนักเรียนลือกันเองทั้งนั้นผมรับรองเลยว่าไม่ใช่เรื่องจริงครับ ตอนนี้ผอ.ซินเองก็เพิ่มระดับความยากในการประเมินครูของชูหยุนด้วยนะครับ แล้วนี่มันหมายความว่ายังไงกันฮะ เจ้าเทียนหมิงพูดพร้อมกับนำรูปถ่ายมาฟาดหน้า ฉันไม่สนหรอกว่าแกจะใช้วิธีไหนแต่แกต้องทำให้มันไม่ผ่านการประเมินให้ได้ไม่อย่างนั้นแกนั่นแหละที่จะซวยเอง สินหลานเธอหนีฉันไม่พ้นหรอกยังไงเธอก็ต้องเป็นผู้หญิงของฉันถ้าเธอแต่งงานกับฉันเมื่อไหร่ซึ่งหัวปุ๊บก็จะตกเป็นของฉัน แต่กลับมาที่ตึกแห่งหนึ่งคุณเฉินเจ้าเทียนหมิงไปที่ซานจงแล้วครับ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเหรอครั้งนี้ถือว่ามันทำเรื่องที่มีประโยชน์เจ้าเทียนหมิงเข้ามาอยู่ในแผนแล้วไปหาเรื่องคนแซ่จู พวกเราก็แค่รอดูพวกมันกัดกันเองก็พอ คุณชายเฉิน ฉลาดหลักแหลมจริงๆครับแต่ถ้าเกิดคุณชายลองพ่ายแพ้ขึ้นมามันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าครับ ดูผิวเผินก็เหมือนกับการปะทะระหว่างเจ้าเทียนหมิงกับชูหยุนแต่ความจริงคือสงครามระหว่างกงไถกรุ๊ปกับหงหยวนกรุ๊ป ยิ่งวุ่นวายเท่าไหร่ผลดีก็ยิ่งตกกับโรงแรมไคเซิงของเรา อีกอย่างถึงแม้พวกเราจะแพ้เรื่องทั้งหมดก็จะถูกผลักไปที่น้องสามอยู่ดีไม่ใช่หรือยังไง ครับ ในขณะเดียวกันชูหยุนก็กำลังพิจารณาว่าจะตอบรับนัดของสาวงามดีหรือไม่ เฟิงวังสีอยู่ดีๆก็นัดเราแถมสถานที่ที่ไปก็ไม่ธรรมดาซะด้วย4 ทุ่มแคสซี่คลับงั้นเหรอ ชายหญิงไปกัน2 ต่อ 2บวกกับบรรยากาศในคลับ ทำไมถึงรู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเลยนะ ครูเทียนครับเลิกงานแล้วว่างหรือเปล่าครับไปช่วยผมเลือกชุดหน่อยสิคืนนี้ผมมีนัดสำคัญ ผู้หญิงสินะคะ ผิดแล้วครับผู้ชายต่างหาก แต่กลับมาตอนกลางคืนครั้งที่แล้วก็มีเรื่องที่นี่นี่นา เฮ้ยคุณชู คุณหนูเฟิงแต่งตัวสวยขนาดนี้มาคุยธุระ ผมไม่มีผู้ชายคนไหนโชคดีเท่ากับผมอีกแล้วล่ะครับ ขอบคุณที่ชมค่ะเข้าไปกันเถอะคุณชูฉันว่าคุณคงคิดไม่ถึงแน่ว่าที่นี่ฉันเป็นเจ้าของ ที่นี่เป็นของคุณแล้วเนี่ย ตกใจใช่ไหมคะพวกเราเข้าไปหาที่คุยกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวฉันจะค่อยๆเล่าเรื่องราวให้ฟัง จบจ้า